วัสดีครับคุณผู้ชมในคลิปนี้นะครับผมได้นำเอาในเรื่องของการดำเนินการกรณีผู้บริหารท้องถิ่นสมาชิกสภาท้องถิ่นซึ่งมีพฤติกรรมที่เป็นการฝ่าฝืนมาตรการทางจริยธรรม และก็ไม่ปฏิบัติตามประมวลจริยธรรมผู้บริหารท้องถิ่นและประมวลจริยธรรมสมาชิกสภาท้องถิ่น และข้อกำหนดจริยธรรมของหน่วยงานนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นได้มีหนังสือที่ว1919 ลงวันที่ 10 พฤษภาคม 2566 เป็นเรื่องของการดำเนินการในกรณีนี้นะครับ ทีนี้ มาตรการที่เขาออกมาเป็นอย่างไรนะครับเรามาดูในเนื้อหาของมาตรการที่ใช้บังคับกับผู้บริหารท้องถิ่นสมาชิกสภาท้องถิ่นซึ่งมีพฤติกรรมที่เป็นการฝ่าฝืนมาตรฐานทางจริยธรรม หรือว่าไม่ปฏิบัติตามประมวลจริยธรรมผู้บริหารท้องถิ่นประมวลจริยธรรมสมาชิกสภาท้องถิ่นและข้อกำหนดจริยธรรมของหน่วยงานนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ย โดยที่พระราชบัญญัติมาตรฐานทางจริยธรรมพุทธศักราช 2562 มาตรา 20 กำหนดให้องค์กรกลางบริหารงานบุคคลแต่ละประเภทและองค์กรตามมาตรา 6 วรรค 2 มีหน้าที่และอำนาจในการกำหนดมาตรการที่ใช้บังคับแก่เจ้าหน้าที่ของรัฐในหน่วยงาน ซึ่งมีพฤติกรรมที่เป็นการฝ่าฝืน มาตรฐานทางจริยธรรมหรือไม่ปฏิบัติตามประมวลจริยธรรม โดยอาจจะกำหนดมาตรการเพื่อใช้ในการบริหารงานบุคคลตามกฎหมายว่าด้วยระเบียบข้าราชการประเภทนั้น คณะกรรมการมาตรฐานทางจริยธรรมซึ่งก็ใช้ตัวย่อว่ากมจ.เนี่ย จึงอาศัยอำนาจตามความในมาตรา 13 และ 14 แห่งพระราชบัญญัติมาตรฐานทางจริยธรรมพุทธศักราช 2562 กำหนดแนวทางการจัดทำและการกำหนดมาตรการที่ใช้บังคับแก่เจ้าหน้าที่ของรัฐในหน่วยงานของรัฐซึ่งมีพฤติกรรมที่เป็นการฝ่าฝืนมาตรฐานทางจริยธรรม หรือไม่ปฏิบัติตามประมวลจริยธรรมและข้อกำหนดจริยธรรมของหน่วยงานของรัฐเพื่อให้องค์กรกลางบริหารงานบุคคล องค์กรที่มีหน้าที่จัดทำประมวลจริยธรรมและหน่วยงานของรัฐมีแนวทางปฏิบัติที่ชัดเจนและก็เป็นมาตรฐานเดียวกันนะครับกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นในฐานะองค์กร ที่มีหน้าที่จัดทำประมวลจริยธรรมผู้บริหารท้องถิ่นสมาชิกสภาจึงกำหนดมาตรการที่ใช้บังคับแก่ผู้บริหารสมาชิก ซึ่งมีพฤติกรรมที่เป็นการฝ่าฝืนมาตรฐานทางจริยธรรมหรือไม่ปฏิบัติตามประมวลจริยธรรมผู้บริหารท้องถิ่นประมวลจริยธรรมสมาชิกสภาและข้อกำหนดจริยธรรมของหน่วยงานดังนี้ ในข้อที่ 1 ตามมาตรการนี้เนี่ยกรณีฝ่าฝืนมาตรฐานทางจริยธรรมหรือว่าไม่ปฏิบัติตามประมวลจริยธรรมผู้บริหารท้องถิ่นประมวลจริยธรรมสมาชิกสภาท้องถิ่นและข้อกำหนดจริยธรรมของหน่วยงานก็หมายถึงว่าการฝ่าฝืนเนี่ยในข้อ 1.1 ไม่ปฏิบัติตนตามมาตรา 5 แห่งพระราชบัญญัติมาตรฐานทางจริยธรรมพุทธศักราช 2562 ทีนี้เราไปดูในมาตรา 5 กันสักนิดหนึ่งนะครับ ในมาตรา 5 เขากำหนดเอาไว้อย่างไร ในมาตราที่ 5 ก็คือมาตรฐานทางจริยธรรมก็คือหลักเกณฑ์การประพฤติอย่างมีคุณธรรมของเจ้าหน้าที่ของรัฐซึ่งต้องประกอบไปด้วยวงเล็บ 1 ยึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศอันได้แก่ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข วงเล็บ 2 ซื่อสัตย์สุจริตมีจิตสำนึกที่ดีและรับผิดชอบต่อหน้าที่ วงเล็บ 3 กล้าตัดสินใจและกระทำในสิ่งที่ถูกต้องชอบธรรมวงเล็บ 4 คิดถึงประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตัวและมีจิตสาธารณะ วงเล็บ 5 มุ่งผลสำลิดของงานวงเล็บ 6 ปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นธรรมและไม่เลือกปฏิบัติวงเล็บ 7 ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี และรักษาภาพลักษณ์ของทางราชการนี่คือในข้อ 5 ของพระราชบัญญัติจริยธรรมนะครับ ต่อมา 1.2 ไม่ปฏิบัติตนตามประมวลจริยธรรมของผู้บริหารประมวลจริยธรรมสมาชิกสภา 1.3 ไม่ปฏิบัติตามข้อกำหนดจริยธรรมของหน่วยงานของรัฐที่จัดทำขึ้นเพิ่มเติมจากประมวลจริยธรรมตามข้อ 1.2 1.4 ไม่ปฏิบัติตนตามประมวลจริยธรรมสำหรับเจ้าหน้าที่ของรัฐประเภทอื่นๆหรือกฎหมายหรือแนวทางปฏิบัติต่างๆที่เกี่ยวข้องกับจริยธรรมในกรณีที่ได้แต่งตั้ง ตรงนี้นะครับก็คือในข้อ1เนี่ย ฝ่าฝืนมาตรฐานทางจริยธรรม ไม่ปฏิบัติตามประมวลจริยธรรม และข้อกำหนดจริยธรรมของหน่วยงานนะครับ ทีนี้ ในข้อที่2เนี่ยกระบวนการพิจารณาและการดำเนินการเรื่องร้องเรียน เกี่ยวกับกรณีมีการกระทำอันเป็นการฝ่าฝืนมาตรฐานทางจริยธรรมหรือไม่ปฏิบัติตามประมวลจริยธรรมผู้บริหารท้องถิ่น สมาชิกสภาและข้อกำหนดจริยธรรมของหน่วยงานเนี่ยมีขั้นตอนดังต่อไปนี้ นะครับในการกระบวนการการพิจารณานะครับ เกี่ยวกับเรื่องร้องเรียนเนี่ย 2.1 เจ้าหน้าที่ของรัฐประชาชนสื่อมวลชนเนี่ยท่านสามารถร้องเรียนได้หลายช่องทางอาทิเช่นการร้องเรียนด้วยตนเองณศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดศูนย์ดำรงธรรมท้องถิ่น หรือร้องเรียนผ่านทางไปรษณีย์โทรศัพท์โทรสารหรือร้องเรียนผ่านทาง สื่อสังคมออนไลน์โดย ร้องเรียนในเรื่องอันอาจจะมีผลกระทบต่อภาพลักษณ์หรือสร้างความเสียหายต่อราชการหรือปรากฏเป็นข่าวทางสื่อมวลชนหรือสื่อสังคมออนไลน์หรือพบการกระทำที่มีลักษณะเป็นการฝ่าฝืนมาตรฐานทางจริยธรรมหรือไม่ปฏิบัติตามประมวลจริยธรรมผู้บริหารท้องถิ่นและประมวลจริยธรรมสมาชิกสภาท้องถิ่น ซึ่งมีข้อเท็จจริงหรือมีพยานหลักฐานเบื้องต้นเพียงพอที่จะดำเนินการพิจารณาต่อไปได้ว่าผู้บริหารสมาชิกผู้ใดฝ่าฝืนจริยธรรมนะครับ 2.2 ในกระบวนการ พิจารณาและดำเนินการนะครับ ให้จังหวัดอำเภอหรือส่วนงานที่อาจได้รับมอบหมายเนี่ยเป็นผู้รับผิดชอบพิจารณาดำเนินการเรื่องร้องเรียนตามข้อ 2.1 โดยให้ความเห็นเกี่ยวกับเรื่องร้องเรียนนั้นในเบื้องต้น และรายงานพร้อมพยานหลักฐานถ้ามีนะครับต่อผู้มีอำนาจกำกับดูแลตามกฎหมายภายใน7วันนับแต่วันที่ได้รับเรื่องนะครับ ต่อมานะครับ การดำเนินการในข้อ 2.3 ก็คือเมื่อได้รับรายงานตามข้อ 2.2 แล้วเนี่ยให้ผู้มีอำนาจกำกับดูแลตามกฎหมายพิจารณาและก็มีข้อสั่งการเกี่ยวกับเรื่องร้องเรียนนั้นภายใน30วัน นับแต่วันที่ได้รับรายงานโดยต้องดำเนินการแจ้งผลหรือมีการตอบกลับให้ผู้ร้องทราบโดยเร็ว ทั้งนี้อาจพิจารณามอบหมายเจ้าหน้าที่สืบหาข้อมูลหรือข้อเท็จจริงเพิ่มเติมก็ได้นะครับ ต่อมาในข้อที่3เมื่อผลการพิจารณาเนี่ยปรากฏว่ามีการฝ่าฝืนมาตรฐานทางจริยธรรม หรือไม่ปฏิบัติตามประมวลจริยธรรมผู้บริหารท้องถิ่นประมวลจริยธรรมสมาชิกสภาท้องถิ่นและข้อกำหนดจริยธรรมของหน่วยงานก็ให้ดำเนินการดังต่อไปนี้ 3.1 ให้ผู้มีอำนาจกำกับดูแลตามกฎหมายเนี่ยแจ้งผู้บริหารสมาชิกสภา หยุดพฤติกรรมการฝ่าฝืนมาตรฐานทางจริยธรรม เว้นแต่การฝ่าฝืนนั้นเนี่ยเข้าเงื่อนไขการกระทำอันเป็นการต้องห้ามตามกฎหมายจัดตั้งของท้องถิ่น ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยให้ผู้มีอำนาจกำกับดูแลดำเนินการตามขั้นตอนวิธีการตามกฎหมายนั้นเพื่อสั่งให้บุคคลดังกล่าวพ้นจากตำแหน่งเลยนะครับ 3.2 ให้หน่วยงานรายงานการดำเนินการกรณีที่ผู้บริหารท้องถิ่นสมาชิกสภาเนี่ยฝ่าฝืนมาตรฐานทางจริยธรรมหรือไม่ปฏิบัติตามประมวลจริยธรรมผู้บริหารประมวลจริยธรรมสมาชิกและข้อกำหนดจรรยา จริยธรรมของหน่วยงานต่อกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น เมื่อกรมได้รับรายงานแล้วเนี่ยจะรายงานการดำเนินการในภาพรวมต่อ คณะกรรมการมาตรฐานทางจริยธรรมหรือเขาใช้ตัวย่อว่ากมจ.เนี่ยนะครับ ตามที่หลักเกณฑ์ที่คณะกรรมการมาตรฐานทางจริยธรรมกำหนด รวมถึงเปิดเผยรายงานการดำเนินการดังกล่าวต่อสาธารณะด้วยนะครับ ต่อมาในข้อที่4เนี่ยมาตรการ การคุ้มครองผู้ร้องและการกันพยาน ให้ดำเนินการดังต่อไปนี้นะครับ 4.1 ก็คือเมื่อหน่วยงานได้รับเรื่องร้องเรียนจากช่องทางต่างๆให้ถือเป็นความลับของทางราชการและให้ปกปิดชื่อที่อยู่และ รายละเอียดที่ระบุตัวตนของผู้ร้องและผู้ที่เกี่ยวข้อง 4.2 กรณีผู้ร้องหรือผู้ให้ข้อมูลหรือแจ้งเบาะแส หรือให้ถ้อยคำในฐานะพยานเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐดำเนินการดังนี้ นะครับ 4.2.1 ให้ถือว่าการให้ข้อมูลแจ้งเบาะแสหรือการเป็นพยานหรือการส่งเอกสารหลักฐานเป็นการปฏิบัติราชการนะครับ ถ้าผู้ร้องหรือผู้ให้ข้อมูลหรือแจ้งเบาะแสหรือให้ถ้อยคำเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับ 4.2.2 ผู้บังคับบัญชาจะต้องไม่กลั่นแกล้งหรือข่มขู่ทางใดๆต่อผู้ร้อง หรือผู้ให้ข้อมูลหรือแจ้งเบาะแสหรือให้ถ้อยคำในฐานะพยาน 4.2.3 ผู้บังคับบัญชาจะต้องให้ความคุ้มครองแก่ผู้ร้อง หรือผู้ให้ข้อมูลหรือผู้แจ้งเบาะแสหรือให้ถ้อยคำในฐานะพยานมิให้ถูกกลั่นแกล้งหรือถูกข่มขู่ ถูกกระทำโดยไม่เป็นธรรมจากผู้ร้องเรียนหรือผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง 4.2.4 ในกรณีที่เห็นสมควรหรือเมื่อผู้ร้องได้ร้องหรือผู้ให้ข้อมูลหรือแจ้งเบาะแส หรือให้ถ้อยคำในฐานะพยานขอความคุ้มครอง ผู้บังคับบัญชาส่วนงานที่มีหน้าที่และภารกิจในด้านจริยธรรมธรรมาภิบาลหรือที่เกี่ยวข้องกับการบริหารงานบุคคลคณะกรรมการและกลุ่มงานจริยธรรมที่มีหน้าที่รับผิดชอบของหน่วยงานที่สังกัด องค์กรที่มีหน้าที่กำกับดูแลตามกฎหมายต้องพิจารณาและดำเนินการให้ความคุ้มครองตามสมควรแก่กรณีนะครับ ตรงนี้เนี่ย เป็นรายละเอียดใน ข้อ 4.2 นะครับกรณีผู้ร้องหรือผู้ให้ข้อมูลผู้แจ้งเบาะแสให้ถ้อยคำในฐานะพยาน ก็ให้ดำเนินการดัง ต่างๆที่กล่าวมานี้นะครับ ต่อมาข้อ 4.2 ในกรณีที่ผู้ร้องหรือผู้ให้ข้อมูลหรือแจ้งเบาะแส หรือให้ถ้อยคำในฐานะพยานไม่ใช่เจ้าหน้าที่ของรัฐ อาจพิจารณาดำเนินการให้ความคุ้มครองตามสมควรแก่กรณี และในกรณีที่ไม่อาจให้ความคุ้มครองหรือไม่มีมาตรการอันเหมาะสมต่อการให้ความคุ้มครองดังกล่าวอาจประสานกับหน่วยงานที่มีหน้าที่และอำนาจตามกฎหมายที่เกี่ยวกับการให้ความคุ้มครองเพื่อพิจารณาดำเนินการต่อไปได้นะครับ 4.4 ส่วนงานที่มีภารกิจในด้านจริยธรรม ธรรมาภิบาล หรือที่เกี่ยวข้องกับงานบริหารงานบุคคล หรือคณะกรรมการ และกลุ่มงานจริยธรรมที่มีหน้าที่รับผิดชอบ หรือผู้ที่อาจได้รับมอบหมายเป็นผู้รับผิดชอบ พิจารณาและดำเนินการเรื่องร้องเรียน สามารถเสนอต่อนายกท้องถิ่น หรือผู้มีอำนาจกำกับดูแลตามกฎหมายของผู้บริหารท้องถิ่นนั้น เพื่อพิจารณา กันผู้มีส่วนร่วมในการฝ่าฝืนมาตรฐานทางจริยธรรม หรือไม่ปฏิบัติตามประมวลจริยธรรม และข้อกำหนดของหน่วยงานไว้เป็นพยานได้นะครับ 4.4 นายกท้องถิ่นหรือผู้มีอำนาจกำกับดูแลตามกฎหมาย อาจพิจารณาให้รางวัลหรือบำเหน็จความชอบเป็นกรณีพิเศษแก่ผู้ร้อง หรือผู้ให้ข้อมูลหรือแจ้งเบาะแส หรือให้ถ้อยคำในฐานะพยาน อันเป็นประโยชน์และเป็นผลดีต่อราชการ โดยผู้นั้นต้องมิได้มีส่วนในการกระทำที่เป็นการฝ่าฝืนมาตรฐานทางจริยธรรม หรือไม่ปฏิบัติตามประมวลจริยธรรมผู้บริหาร สมาชิกและข้อกำหนดของหน่วยงานนะครับ 4.6 ในกรณีนายกท้องถิ่นถูกกล่าวหาว่ามีพฤติกรรม ทางจริยธรรมที่ไม่เหมาะสม หรือการกระทำฝ่าฝืนทางจริยธรรม หรือไม่ปฏิบัติตามประมวลจริยธรรมผู้บริหารสมาชิก และข้อกำหนดจริยธรรมของหน่วยงาน นายกท้องถิ่นผู้ถูกกล่าวหานั้นไม่อาจดำเนินการเกี่ยวกับการใช้อำนาจในการออกคำสั่งแต่งตั้งโยกย้ายเลื่อนขั้นเงินเดือน แต่งตั้งคณะกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริง หรือคณะกรรมการสอบสวนทางวินัย หรือดำเนินการใดที่จะเป็นผลร้ายหรือกระทบต่อสิทธิ์ของผู้ร้อง หรือผู้ให้ข้อมูลหรือแจ้งเบาะแสหรือให้ถ้อยคำในฐานะพยานนะครับ กรณีที่นายกเป็นผู้ถูกร้องนะครับ 4.7 ห้ามมิให้มีการเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคล หรือข้อมูลอื่นใดที่ได้มา เนื่องจากการปฏิบัติตามมาตรการที่ใช้บังคับแก่ผู้บริหารสมาชิก ซึ่งมีพฤติกรรม ที่เป็นการฝ่าฝืนมาตรฐานจริยธรรม ไม่ปฏิบัติตามประมวลจริยธรรมของผู้บริหารสมาชิก และข้อกำหนดจริยธรรมของหน่วยงานนะครับ ห้ามมิให้เปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ เว้นแต่เป็นการเปิดเผยข้อมูลเพื่อปฏิบัติตามหน้าที่และอำนาจ หรือกฎหมายตามมติคณะกรรมการมาตรฐานทางจริยธรรม โดยคำนึงถึงการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล ตามกฎหมายว่าด้วยการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล และกฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้อง 5. หากพบว่าไม่ได้ดำเนินการตามมาตรการนี้ กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจะแจ้งนายกท้องถิ่น หรือผู้มีอำนาจกำกับดูแลตามกฎหมายพิจารณาดำเนินการให้ถูกต้องต่อไปก็ได้นะครับ เพราะนั้นทั้งหมดนี้นะครับก็คือ หลักเกณฑ์ที่กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น เขาได้ มีหนังสือที่ว 1919 ลงวันที่ 10 พฤษภาคม 2566 นะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการดำเนินการกรณีผู้บริหารท้องถิ่น สมาชิกสภาท้องถิ่น ซึ่งมีพฤติกรรมที่เป็นการฝ่าฝืนมาตรฐานทางจริยธรรม หรือไม่ปฏิบัติตามประมวลจริยธรรมผู้บริหารท้องถิ่น และประมวลจริยธรรมสมาชิกสภาท้องถิ่น และข้อกำหนดจริยธรรมของหน่วยงานนั่นเองนะครับ